มามาพี่น้องหิวข้าว หิวข้าวหิวข้าวพี่น้องน้ำจิ้ม นี่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ถั่วพี่น้อง สูตรใบบุรีรัมย์เด้อพี่น้องกินกับสบายนาง ใครไม่เคยกินพี่น้องแซ่บคือกันพี่น้องแซ่บคือกัน เมนูกินกันตายพี่น้องอืม อืม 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 เมนูคนจน เมนูกินตามมีตามเกิดพี่น้องอุ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยว่าสิกินแบบว่า รสชาติแบบ เลิศหรูอลังการหน่อยก็ดันบ่มีปลาร้าพี่น้อง แต่ว่าพี่ใบก็จงไว้เด้ เดี๋ยวมื้ออื่นเสีย สิต้มอีกอันเซียนเฮ็ดเมนูอื่นอีกนะเพื่อนอืม อืม ผักหอมเปรย์ พี่น้องผักหอมข้าวหอมมะลิพี่น้อง ข้าวหอมมะลิแต่เหนียวเหนียวได้พี่น้องกินปานข้าวเหนียวเลยเด้ มันเหนียว ซื้อมาจากห้างอัลดี้นะพี่น้องนี่ ตอนใหญ่ๆกินจุๆนะคะเอาให้อร่อยตาสวดไปเลยนะคะ อืม อืม กินไม่สุภาพกินไม่ดูดีนะคะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องมักไผมักมันนะคะสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ Lifestyle by Bai Buriram กินจังซี่แหละจกมือนี่แหละพี่น้องมันจังสิแซ่บพี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่ตอนใหญ่ตอนใหญ่ก็กินคำใหญ่เด้อได้จุกคอดอกพี่น้อง อืม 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 ของมันแซ่บ ของมันแซ่บพี่น้องเอ้ย อร่อย <coughs> เป้ง ค่อย ล้างเกลือสามรอบนะพี่น้องซื้อมาเนี่ย ค่อยล้างเกลือสามรอบนะ ต้มใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใส่ ใบเตยนำพี่น้อง กันข้าวใส่ใบมะกรูดกันข้าวเนาะพี่น้องกันข้าวอืม อืม แล้วก็ใส่โหระพาด้วยนะ ต้มแซ่บใบโหระพาเด้อพี่น้อง ให้มันเฮ็ดปานก๋วยเตี๋ยวน่ะ อันนี้นะเราไปทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน่ะมีเนื้ออยู่พี่น้องเราไปต้มเนื้อเพิ่มแล้วก็หั่นไอ้นี่ใส่ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สไบนางนะคะ บ่เชื่อลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อถ้าบ่เชื่อ ถ้าบ่แซ่บให้เตะพี่น้องอืม